ครับวันนี้ในอยู่ช่องใน benzee benzee นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกมในโหมดหนึ่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่าสนามรบที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับผม นะครับ แล้ว ก่อนไปลงแข่งจริงๆนะครับแล้วผมมาฝึกคอมโบก่อนนะครับ เอาเฮ้ยไม่โดนอีก นะครับนี่ วันนี้เราจะมาใช้ไซบอร์กกันนะครับผม แอะตายก่อนแล้วกัน เราจะใช้ไซบอร์กไปเล่นกันนะครับ เนี่ยนะครับไซบอร์กทำลาย เขาจริงผมต้องใช้ไซตามะก่อนเพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นนะครับ ความจริงผมก็เคยเล่นแหละ เนี่ยครับ แล้วก็ นี่นะครับผมสอคอมโบของผมนะครับ โอ้ แล้วก็นี่ เดี๋ยวเราไปลงแข่งกันจริงๆแล้วนะครับผม เฮ้ เห็นนะครับผมจะไปลงแข่งนะครับ ตอนนี้ผมเป็นไข้อยู่นะครับ ผมจะตัดตอนที่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ครับผมเจอศัตรูแล้วนะครับผม มานะครับผมจะใช้ไซบอร์กทำร้าย เฮ้แกแม่หล่อแน่ นี่นะครับเกมผมมันจะหลักๆหน่อยนะครับผม อีก นะครับผมตอนนี้ เจอดีแน่ อุ๊ยโดนยำเลย ก็ นี่ไง นี่ไง เกิดไหนเกิดไหน อ้าวตายเลย เอามันไม่ได้ตายมันออกเกม มันกระโปง แล้วผมตัดไปตอนที่หาศัตรูได้เลยนะครับ โอเคครับผมได้ศัตรูเลยนะครับผมแล้วผมจะใช้ตัวเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะครับเสบทำร้าย เมื่อกี้นี่โคตรกระโปงเลยครับ ผมลืมบอกไปว่า คลิปนี้มีคำหยาบคาย ใครดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูอย่าไปบอก เฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ยไอ้เอ้า เฮ้ยได้ไงนี่ หนีก่อนหนีก่อน อ้า ว โอ้ กันแล้วเนี่ย โอ้ยลูกยาวเลย โอ้ยยังไม่มีคู่ไหวเลย ผมไปนะครับตกอยู่ไหนนี่ เฮ้ยโดนได้ไงเนี่ย ไปกิน อย่าไปตายได้ไอ้กระปุก เฮ้ย ไอ้ What the fuck gaming เกมโคตรง่ายเลย โอ้ไม่นะแล้วผมตัดไปตอนที่เจอคู่ต่อสู้อีกทีนะครับวันนี้จะมีคู่ต่อสู้3คนนะครับโอเคครับผมเราตัดเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ได้คู่ต่อสู้แก้วนะครับผม จะได้ตัวเดิมอีกแก้ว เอ้าแล้วของมันเนี่ย
ร้อนไปทั้งตัวแหละ
โอเคนะ โอเคนะครับผมเจอเพื่อนผมเมื่อกี้นี้
อย่างนายเราล่ะ เป่ากับเลยก็
เฮ้ย
ลงแล้ว เราก็ยิงเก็บพร้อมสีแท้
โอ้ยแขนกระตุก
เราของลูกชิ้นนี้ผมเหมาหมดเลย
โอเคครับคลิปนี้จบแล้วนะครับผม พอดีผมก็พกไปหน่อยนึงนะครับผมบายบายบายนะครับผม บาย